โอเคครับ อยู่ผม อีเลฟเว่น เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมไลน์กันนะครับ นี่ครับ เราเข้าเกมมา เราเข้าก็แจกตั๋วแล้วครับ มีห้าใบ ก็วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชานี่ครับ ล่า อีเวนต์ collabo ก็อบลินสเลเยอร์ นะครับ นี่เข้ามาห้าตัวเลย เราไปดูกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง ครับไปดูเลยครับ ดูด้วยเขาแจกอะไรนี่ครับ เขาแจกตัวฟรีครับ นักธนูโฮเอล ตัวแปดดาว ถ้าตัวแจกฟรีนะครับ เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จักด้วยครับ <laughs> น่าจะไม่ทัน รับมาก่อนครับ นี่ร่วมทำแบบทดสอบนี่ครับ ระบบยูเจอร์ ห้าตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวดีได้หนึ่งตัวเลย ปิดไปก่อน นี่มีห้าตัว อ่า เรามาดูกันนะครับ เขาแจกอะไรบ้าง รับมาก่อน นักธนูตัวครับ มาดูตัวละครก่อนนะครับ อืม ผมก็มีเพชรเตรียมไว้แล้วพันหนึ่งร้อยสามสิบเพชร ที่ผมก็จะกากาหน่อยครับ <laughs> เอ็ม พี ร้อย อ่าโอเคครับ เข้ามาแล้ว มาเริ่มกันแต่ตัวไหนดี ตัวแรกเลยครับ ก็อบลินสเลเยอร์ครับ น่าจะเป็นตัวพระเอกนะครับ ผมไม่รู้จัก เป็นตัวธาตุน้ำนะครับ สายพลัง skill ความเร็วการเคลื่อนที่เร็วโจมตี โอ้ ถือว่าใช้ได้นะครับ เร็วเร็ว skill ที่หนึ่งครับ ลงนรกไปซะ สร้าง barrier สี่วิฟื้นฟู เป็น skill buff ปกติธรรมดาครับ อืม ส่วน เฮือกสุดท้าย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นความสามารถใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เฮือกสุดท้ายทำให้เมื่อ Ranger ได้ ถูกกำจัดหากเฮือกสุดท้ายทำงาน ก็ไม่ถูกกำจัด โอ้ อันนี้น่าสนใจครับ ความสามารถใหม่ มาดู skill สองนะครับ ตำราเวทเคลื่อนย้าย ยกเลิกผลพัดอมตะทะลุอมตะ อ๋อ เปลี่ยนศัตรูเป็นธาตุ อ๋อ เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดนะครับ เป็นไร้ธาตุ ก็ทะลุอมตะด้วย สร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตอนนี้น่าสนใจนะครับ สายแท่ง ธาตุน้ำ โอ้ย ยืนชนสู้กับ ฮิมามาริได้เลยนั่นนี่ครับ ตัวธาตุไฟ คิริวก็สู้ได้ ดูตัวต่อไปครับ นักบวชหญิง โอ้ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักเลยครับ เป็นสายไวพิบธาตุน้ำอีกแล้วนะครับ โอ้ skill หนึ่ง heal ยกเลิก buff ธรรมดาทั่วไปครับ หลบทักษะฟื้นฟูเลือด skill สอง ยกเลิกภาวะอมตะทะลุอมตะครับ stun ทะลุอมตะ โอ้ มี skill buff กลุ่มก็อบลินสเลเยอร์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ skill Last Attack น่าสนใจน่าสนใจตัวนี้ ดูตัวต่อไปครับ ชาแมน ดาวผมก็ไม่รู้จักนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วย เป็นธาตุไม้สายไฟพิบ skill ที่หนึ่งลดโจมตี อ๋อนี่ skill ธรรมดาเลยนะครับนี่ skill ที่สอง สร้างความเสียหาย เป็น stun นะครับ แต่ไม่รู้ว่าทะลุอมตะหรือเปล่าเขาไม่ได้บอก skill ก็เป็น Last Attack แล้วมาอีกหนึ่งตัวครับ นักบวชตัวนี้ เป็นธาตุไฟสายพลังนะครับ skill ก็ buff ธรรมดา buff พลังชีวิตเพิ่มเร็วเคลื่อนที่ skill สองสร้างความเสียหาย ลดความเร็วลดการเกิดคี โอ้เป็น skill ที่น่าสนใจนะครับ เป็น skill ใหม่ สายพลัง แล้วก็ Last Attack เหมือนเดิมครับ ตัวสุดท้ายตัวแจกฟรี นักธนูไฮเอล ซึ่งสายว่องไวธาตุ ธาตุไม้นะครับ ความเร็วก็ อืม skill ก็ ปกติมากเลยครับ แล้วก็เป็น skill buff ความเร็วความถี่เอาไปสามารถใช้ step พิเศษได้เลยนะนี่ ก็เป็นการตัดแร่ โอเคครับเราก็ พร้อมแล้ว ไปดูเลย ในที่นี้มัน ยังไม่เพิ่มโอกาสนะครับ นี่ยังมี สี่ตัวเหมือนเดิมเลย เกียร์ก็ โอ้ มีเกียร์ใหม่ครับ เกียร์ไอไอติมกอบลิน เป็นสายธาตุน้ำ โอ้ ธรรมดาไปครับ อ๋อเป็นเกียร์ตกแต่งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเจ็ดดาวเนี่ย เกียร์ตกแต่งแล้วครับ มีเกียร์เวิร์กก็เป็นดาบ นี่เกียร์ช่องกลางนี่ก็เกียร์ตกแต่ง โอ้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เราก็มาเปิดล่าตัวกันก่อน นี่ผมอยากได้ ได้พระเอกครับกับ ตัวนี้ครับ อยากได้ความสามารถใหม่ของตัวนี้ เครื่องสุดท้าย ลองดูครับ ห้าตัวไปก่อนครับ มาครับ เราดูว่าจะได้ตัวอะไร ไปครับ ห้าตัวไปก่อน มา มาทีนี้เรามาเปิดสามร้อยเพชรกันครับ ขอให้ได้กอบบินสเลเยอร์หนึ่งตัว ไปครับ มาแล้ว จะออกไหม ออกแล้ว ตัวแรก โอ้ตัวนี้เจ้าพุง ได้ทิ้งนะครับตัวนี้ โอ้วาวโพไซดอนตัวนี้ได้ทิ้งเหมือนกันครับ คนนี้บินลูกโป่ง มันจะออกไหมนะ ออกแล้วโอ้โห มูน ออกมา โอ้พิโก้ กระบวนการเจ็ดดาว ออกมา ไม่ออกเลยครับ โอ้โหรถศึก หมดแล้ว โอ้โหไม่ได้ตัวดีแล้วครับย่อยทิ้งหมดเลย เสียไปแล้วครับ อยากได้นี่ครับ ก็บินสเลเยอร์ นักบวชหญิง ต้องมาสักตัวแล้วครับ ไปครับให้กดเยอะแล้วละ เปิดกันมาสักตัว มามามาออกมา ออกมาโอ้ทำไมไม่ออก ออกมา นี่ครับนักบวชหญิงโอ้โห ได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเก่งไม่เก่งเราดูรีวิวกันนะครับตอนนี้ดีใจมากเลยไปต่อครับ กอบบินสเลเยอร์ ลากกอบบินสเลเยอร์ครับต่อไป โอ้โหก๊อบ กอบบินโอ้ยังไม่ออกนะครับ ไปครับเอาเจสสิก้า ไปครับ โอ้สโนว์บอร์ดได้จริงอีกแล้ว แต่เราได้มาแล้วครับนี่ครับ นักบวชหญิง โอ้ skill ยกเลิก โอ้อยากได้มากเลยครับขอได้ตัวเก่งมากเถอะเกลือมานานแล้ว <laughs> มาครับรอบสุดท้าย ล่าก็บินสเลเยอร์ อยากได้ครับความสามารถใหม่ น่าค้นหาไปครับไปยกเลิกแล้วไป เก้าร้อยรูบี้ เอาให้หมดครับ มามามาก็บินสเลเยอร์ ตัวแรกก็บินสเลเยอร์ โอ้โหได้สโนว์บอร์ด ก็บินสเลเยอร์โอ้ยอดเลย มาได้อีกสักตัว มาโอ้เดนิส สักตัว เฮ้ยยังยังยัง ไม่ออกมาอีก ออกมา สมชาย ตัวใหญ่ทิ้งนานเลยครับไปครับ โอ้โหหันตัวสุดท้าย กอบบินสเลเยอร์ โอ้ฮิเมะ โอ้หมดแล้วครับ เก้าร้อยรูบี้ครับ ได้นักบวชหญิงมาหนึ่งตัว โอ้โห ไหนหน้านักบวชหญิง ล็อกไปก่อนเลยครับ เป็นสายไหวพริบนะครับผมยังไม่มีเกียร์เลย ฮ่าแล้วก็ได้มาหนึ่งตัวครับ ล็อกไปก่อนล็อกไปก่อนแล้วก็ ตีบวกเลยครับ เดี๋ยวยังไม่เต็มด้วย ถือว่าได้ ยังยังอยากได้ Goblin Slayer อยู่นะครับ เพราะนั้นความสามารถน่าจะเก่งน่าดูเลยแหละ โอเคครับเกือบเต็มแล้ว มาดูของลับกัน โอ้ขาดอีกชิ้นเดียวครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู อ๋อ มาดูการันตีกันก่อนนะครับ ว่ามีตัวอะไรเก่งไหม ปิดการันตีกี่ครั้ง การันตี มาดูกล่องการันตี ไหนหน้ากล่องการันตี อ๋อ ตัวเก่งจะเป็นก็อบลินสเลเยอร์กับนักบวชหญิงนะครับนี่ มีเขาบอกสุ่มสามสิบครั้งแล้วได้มาหนึ่งตัว ถือว่า อ๋อ เรายังได้ตัวเก่งอยู่นะครับ โอ้ สุดยอดครับ ดูห้องทดลอง หาดวงสักหน่อยวันนี้ จะได้กบดำไหมนะ กบดำมา เฮ้ย ได้กบดำครับ มาเปิด สุ่มเลยครับ ผมก็มีกบอยู่ในคลังสิบกว่าตัวนะครับ สิบ ใกล้จะได้แม็กอีกหนึ่งตัวแล้ว แต่ผมอยากได้ก็อบลินสเลเยอร์มากนะครับ แต่ผม ก็เปิดรีวิวไว้อีก เสียดายครับ เก้าร้อยรูบี้เก็บมานาน ตอนนี้ก็เป็นรหัสสายฟรีนะครับ ไม่เคยเติมเลย แต่ก็ อยากเติมครับ แต่ไม่มีตังค์เติม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ผมก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆ โอเค ได้กบมาอีกแล้วหนึ่งตัว เมาส์กระดานเลยนะครับเมื่อกี้ เสียเยอะอยู่ <laughs> มาดูกบกันครับ เหลือกี่ตัวนะ กบสิบตัวครับ ก็หอคอยเดือนนี้ อีกหนึ่งตัว ล็อกอินอีกหนึ่งตัว เป็นสิบสอง แล้วก็ซื้ออีกก็ได้ ภารกิจมีอะไรได้ไหม ไม่มี มีครับ นี่อัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็ได้กบดำอีกหนึ่งตัวครับ ก็สเตปพิเศษ เปิดแล้วตอนนี้เป็นของธาตุน้ำนะครับ ผมมาตีให้ดู ครั้งหนึ่ง ผมหาทีมหาตัวธาตุธาตุไม้ก่อนครับ ธาตุไม้ แปดดาว นี่ครับซารี่เล่นได้นะครับนี่ แบ็กอาร์เอ็กครับ ไอโบบินครับ แอดเวิร์ด มูนนี่นะครับ ดุริยางแม็ก พิโก้ก็เล่นได้ครับ หาดูอีกก่อนนะครับ นี่ครับฮิเมะ ไปก่อน เราต้องปั้นนี่นะครับขึ้นมา ทำบัฟคะแนนนะครับ ไม่มีต่อแล้วก็ไปธาตุน้ำ นี่ครับบอสจระเข้ครับ แม็กเล่นได้ โพลี่นี่ก็เล่นได้นี่ครับ เรือเป็ด นี่ฮันก็ไปได้ครับ สลีปัมบึ้ม โมนี้ก็เล่นได้นะครับ เอาตัวถึกๆอันนี้นี่ นี่ครับนี่ก็เล่นได้ ซัลลี่นี้ เอาไปก่อนนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่มีเกียร์ใส่ให้มัน แล้วก็ นักบวชหญิงครับธาตุน้ำ ก็ใส่ไปไว้ก่อน ส่วนธาตุไฟธาตุแพ้ทางนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาแต่ผมมี บาวแม็กครับ บาวไฟแม็กเลือดล้านร้อยล้านนะครับ ประมาณนี้ครับ ตีดูครับว่ามันจะยากขนาดไหน แล้วก็เล่นระดับยากไปเลยครับ ผมก็ยังไม่เคยได้แบบ ลองวิ่งเยอะๆดูนะครับผมก็ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมก็เป็นสายฟรีเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆเป็นสายฟรีที่เกลือมาก ครับ อยากให้ เกมปรับมีปุ่ม คูณสองมากเลยครับมันค่อยประหยัดเวลาการเล่น เพราะผมก็ไม่ใช้นิ้วคลิกนะครับหรือ auto click ผมไม่ใช้เลย จะเล่นธรรมดาของผม ปกติ โอ้โหป้อมแข็งมากเลย ไม่มีตัว damage ธาตุไม้เลย ไอ้ซันลี่ชักกันก็ยังไม่ออกมาเลย ป้อมแดงก็จะแตกไปแล้ว โอ้โห ถึกมากนะครับป้อม ป้อมก็เป็นธาตุไม้นะครับเป็นเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็ธาตุไม้มา นะครับมันจะจัดการง่ายๆครับ มันจะมี damage ไม้กับซันลี่ ชักกันตัวเดียวนะครับ คนไปตัวเดียวโอ้โห พอผมตาย แล้วก็แค่ธาตุนะครับ แต่ก็ยังตีได้อยู่โคบับฮิว มันจะยากครับ ได้วิ่งมาวิ่งไปก่อน วิ่งมาหลังบับนี้ มันไปครับโอ้โหตีแหลกอยู่ครับแหลกได้อยู่ โอ้โหตัวใหม่ช้ามากเลยนะครับนักบวชจริง นะครับสองร้อยสามสิบเมตร ยังไม่มี unit buff ตัวเสียพิเศษนะครับ มี collabo โอ้ก็อบลินสเลเยอร์ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับรอดูรีวิวตัวใหม่ ได้เลยครับนักบวชจริง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ